สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ผมมีรถยนต์เครื่องยนต์ไฮบริดมาแนะนำกันอีกแล้วนะฮะ ปกติแล้วเนี่ยทางช่อง54นิวัฒน์เนี่ยจะแนะนำรถยนต์ไฮบริดเนี่ย จะมีแค่ Camry กับ Mercedes-Benz หรือไม่ก็เป็นแบรนด์ยุโรปอื่นๆนะผมในส่วนของเจ้า Honda Accord เนี่ยน้อยมากเลยนะลองสังเกตดูนะผมค่อนข้างที่จะน้อยมากๆในการรีวิวเจ้า Honda Accord Hybrid นะผมวันนี้ได้โอกาสนะฮะก็จะเลยมาแนะนำนะครับผมกับเจ้า Honda Accord Hybrid นะเป็นโมเดล Generation ที่ 9 Minor Change นะครับผมเจ้าคันนี้เนี่ยมันมีความโดดเด่นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมมันจะมีอยู่ 2 รุ่นย่อยนะมีรุ่น Hybrid กับรุ่น Hybrid Tech คันนี้เป็นรุ่น Hybrid ธรรมดานะผมยังไม่ใช่ Hybrid Tech ตัวท็อปสุดนะตัวท็อปสุดได้อะไรได้ Adaptive Cruise Control ได้ Honda Sensing ต่าง ๆ นานาที่เขามีแต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันแรก ๆ อาจจะยังไม่เสถียรมาก อาจจะยังไม่ชาญฉลาดมากนะผมแล้วก็หลังคาสลูปแต่เจ้า Hybrid ธรรมดาเนี่ย ความน่าสนใจของเขานะครับผมก็คือในส่วนของระบบไฮบริดที่เป็น IMMD นะเป็นไฮบริดแบบสปอร์ตขับสนุกขับเร้าใจมากๆนะผมและก็เครื่องยนต์มีการพัฒนาจากก่อน Minor Change นะครับผมแรงม้าเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย 16 ตัวนะครับแล้วก็ในส่วนของการเก็บเสียงทำได้ดีกว่าก่อน Minor Change เยอะมากๆนะผมเดี๋ยวผมจะพามาชมทีละจุดว่ามีอะไรตรงไหนที่มันแตกต่างกันบ้างนะผม เจ้าคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2017 จดทะเบียนในปี 2018 เลขไมล์ 118,000 กิโลนะครับ ในส่วนของราคาค่าตัวอยู่ที่ 820,000 บาท 820,000 บาท ความคุ้มค่าเนี่ยเกินค่าตัวอยู่แล้วนะผม ออปชั่นความปลอดภัยต่างๆนะผมระดับ D segment เนี่ยไม่ต้องห่วง กว้างขวางนั่งสบายนะผมผู้หลักผู้ใหญ่ชอบ และที่สำคัญเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขับสนุกและประหยัดด้วย ท่านใดนะผมที่สนใจนะหรือว่ากำลังมีแผนจะซื้อรถไฮบริดคันนี้แนะนำเลยนะผมเพื่อไม่เสียเวลาตามไปชมกันเลยดีกว่าว่าสวยขนาดนั้นจริงหรือเปล่าตามเลยครับ ทีนี้เรามาดูนะครับผมความสวยงามของเจ้าคันนี้นะผมเรื่องราคาเรื่องรุ่นย่อยอะไรผมแนะนำไปแล้วเมื่อต้นคลิปนะครับผมก็เป็นรุ่นที่ไม่ใช่ตัวท็อปเลขไมล์ 118,000 กิโลนะฮะราคา 820,000 บาท 820,000 บาท มาดูภายนอกนะครับผม ในส่วนของด้านนอกเนี่ย Accord ที่เป็น Minor Change ของโมเดล 9 นะฮะก็คือไฟหน้าเขาจะเปลี่ยนเป็น Full LED นะครับเป็น Full LED เลยไม่มีหลอดอะไรเลยนะครับผมรวมถึงไฟตัดหมอกด้วยก็จะเป็น LED ทั้งหมดนะครับ มี Daytime Running Light ที่เป็นเส้นสีฟ้าๆอยู่ด้านล่างนะครับผมอันนี้ก็จะคือเป็นการตกแต่งของตัวที่เป็น Minor Change ของรุ่นที่ 9 นะครับ ก็จะมีไฟตัดหมอกตรงด้านล่างตรงนี้ LED นะ ทีนี้กระจังนะ กระจังเนี่ยออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นดูเท่ขึ้นนะฮะ ก็จะเป็นกระจังโครเมียมขนาดใหญ่นะครับผม ก็จะมีอยู่ 3 ชั้นเนาะ ชั้นแรกนี่คือใหญ่หนาโตเลยนะฮะ มีโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับผม ลงมาที่ชายด้านล่างตรงนี้ก็จะมีโครเมียมเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เป็นตะแกรงรังผึ้งช่องดักลมนะฮะ อยู่ทางด้านล่างนะผม ดูแล้วเนี่ยดูสวยกว่าเดิม ดูสวยกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผม ในโมเดลปี 13 ปี 14 ปี 5 นะครับผมมันอาจจะดูแบบ เชยๆหน่อยการดีไซน์เนาะแต่พอ Minor Change แล้วดูหล่อนะครับผมดูหล่อขึ้นเยอะเลยนะสีสันด้านหน้าอันนี้เก็บงานให้แล้วเอาไปเก็บสีให้แล้วแล้วผมก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของริ้วรอยนะไม่เรียบร้อยของสีเราก็เก็บสีให้แล้วเหลือแต่ว่าเอามาขัดสีอีกรอบหนึ่งลงน้ำยาเคลือบเงาอะไรให้มันฉ่ำกว่านี้นะผมอันนี้มันอาจจะยังไม่ฉ่ำมากนะก็คือไปเก็บสีลบริ้วรอยเฉยๆนะผมแล้วก็ไฟหน้าเนี่ย เห็นไหมมันมีคราบเหลืองๆนะตรงนี้จะต้องจัดการให้เดี๋ยวเอาให้ใสเลยจะเอาให้ใสเลยนะผมอันนี้มันมีคราบแบบคราบขี้เกลืออะไรพวกนี้นะครับผมทีนี้ถัดมาด้านข้าง ล้อแม็ก ขนาด 17 นิ้วนะฮะล้อแม็กเนี่ย มันจะเป็นลายกังหันสีดำปัดหน้าเงานะผมขนาด 17 นิ้วนะฮะลายอาจจะดูไม่สวยอะไรมากนะผมแต่ก็โอเคมันทำเป็นสีดำแล้วปัดหน้าเงามาก็ดูสปอร์ตอีกอย่างหนึ่งนะแล้วก็ยางนะผมเป็นยางปี 2020 นะครับเป็นยางปี 2020 นะสภาพยังใหม่ๆอยู่นะผมยางเพิ่งจะอายุ 2 ปีเองนะฮะก็ใช้งานได้อีกสักระยะสั้นๆนะผมแล้วก็ช่วงล่างนะผมช่วงล่างเนี่ย จะแตกต่าง จากตัวก่อน Minor Change เล็กน้อยนะผมคือใช้ช่วงล่างแบบเดียวกันด้านหน้า MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงนะส่วนด้านหลังก็เป็น Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลงนะผมแต่ในรุ่นที่เป็น Minor Change เนี่ยจะมีการติดตั้ง ชุดซับเสียงทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมแล้วก็มีตัวค้ำโคลงด้านหลังเพิ่มอีกนะอันนี้คือ เป็นออปชันที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น Minor Change และหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้นะผมเจ้ารุ่นนี้จะเก็บเสียงได้ดีกว่านะผมเพราะว่าเขามีการ damp นะฮะในส่วนของด้านล่างนะผมทำให้เสียงของช่วงล่างต่างๆเนี่ยมันเงียบลงนะผมก่อนหน้านี้เสียงมันดังนะครับในรุ่น G9 แรกๆเนี่ยเสียงมันดังอันนี้ก็มีการพัฒนาอัปเกรดลบจุดด้อยตอนนั้นออกไปนะผมก็ทำให้มันเงียบขึ้นนะผมในรุ่น Minor Change จะเงียบกว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ต้องบอกกันนะฮะกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะผมแต่ ไม่ได้พับอัตโนมัติเวลาเราล็อกรถเนี่ยเรากดที่ keyless นะฮะมือจับประตู กระจกมองข้างเขาไม่พับอัตโนมัตินะไม่เหมือน Camry นะฮะ Camry เขาจะได้ในส่วนของกระจกมองข้างพับอัตโนมัติด้วยแล้วก็มีในส่วนของ blind spot นะฮะส่วน Accord เนี่ย Accord เขาจะมี Honda Lane Watch กล้องมองข้างด้านซ้ายแต่ไม่มี blind spot แจ้งเตือนมุมอับสายตาและไม่มีในส่วนของกระจกพับอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถนะตรงนี้ก็จะเป็นออปชันที่อาจจะได้เปรียบเสียเปรียบกันระหว่างคู่แข่งทางการตลาดนะผมคุณก็ลองตัดสินใจดูว่าใช้หรือไม่ใช้อะไรยังไงนะครับผมทีนี้ขอบกระจกนะฮะก็จะตกแต่งไปด้วยโครเมียมนะครับผมตามสไตล์รถญี่ปุ่นนะก็จะมีโครเมียมรอบๆเลยนะครับผมอันนี้แล้วแต่ชอบนะฮะแต่ถ้าเป็นแบรนด์ยุโรปมันจะเป็นโครเมียมแบบ กึ่งเงากึ่งด้านอันนี้มันจะเงาแวบเลยนะครับผมมือจับประตูก็โครเมียมเหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้ด้านข้างสีสันสวยงามนะครับผมอย่างที่บอกเก็บงานเก็บริ้วรอยให้แล้วเหลือเอาไปขัดลงน้ำยาเพิ่มให้มันฉ่ำกว่านี้อันนี้อาจจะยังไม่ฉ่ำอะไรมากนะฮะมาดูด้านท้าย ในส่วนของด้านท้ายนะผมไฟท้ายก็จะเป็นการออกแบบดีไซน์ให้มันแตกต่างจากตัวก่อน Minor Change นะก็จะเป็นไฟท้าย LED นะครับผมแล้วก็มีเฉดสีฟ้าแซมเข้ามาในรุ่นที่เป็นไฮบริดนะถ้าเป็นรุ่นที่ไม่ใช่ไฮบริดก็จะไม่มีสีฟ้านะครับผมมีโลโก้คำว่าไฮบริดนะฮะมีอยู่ 3 ตำแหน่งเลยนะไอโลโก้เนี้ยซื้ออันเดียวคือติดได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับผมก็คือจะมีแก้มด้านหน้า 2 ข้าง แล้วก็ที่ฝากระโปรงด้านท้ายนะผมใช้แบบเดียวกันเลยไฮบริดนะครับผมด้านซ้ายก็จะมีคำว่า Accord นะครับก็บ่งบอกรุ่นเขานะมีกล้องมองหลังนะมีกล้องมองหลังให้กันชนด้านท้ายก็จะมีโครเมียมนะครับผมเป็นโครเมียมแบบนี้ คือการดีไซน์ดูเท่กว่าในรุ่นก่อน Minor Change อย่างที่บอกทั้งด้านหน้าและด้านท้ายเลยนะครับผม Parking Sensor ไม่มีในส่วนของ Parking นะฮะมีแค่กล้องอย่างเดียว Parking ไม่มีในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะแจ้งเตือนต่างๆ ไม่มีเขามีแค่กล้องมองหลังอย่างเดียวนะครับผมอ่ะทีนี้พื้นที่การเก็บของเปิดปุ๊บ พื้นที่การเก็บของเนี่ย มันอาจจะไม่กว้างมากนะครับผมคือมันยังเป็นรุ่นไฮบริดแบบแรกๆนะ Camry ในช่วงปี 2015 ถึง 2017 ด้านหลังก็พื้นที่เก็บของน้อยนะผม Accord ก็เช่นเดียวกันนะครับผม Accord เนี่ยเขาใช้เป็นแบตเนี่ยลิเธียมไอออนนะฮะเป็นลิเธียมไอออนนะจริงๆแล้วลิเธียมไอออนเนี่ยแบตมันขนาดไม่ใหญ่หรอกนะครับผม ก็คือการออกแบบเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยดีมากนะครับผมถ้า Camry เนี่ยพอเข้าใจได้เพราะว่า Camry เขาใช้นิกเกิลเมทัลไฮไดนะแบตมันจะมีน้ำหนักเยอะมีขนาดใหญ่ใช่ไหมแต่พอมันเป็นลิเธียมเนี่ยแบตมันมีขนาดเล็กกว่านะผมมันไม่ใหญ่มากแต่เจ้า Honda Accord เนี่ย มันก็ดันมาวางไว้ข้างหลังนะผมซึ่งทำให้พื้นที่การเก็บของเนี่ยมันหายไปอันนี้คือจุดด้อยนะผมคือจุดด้อยในส่วนของการวางสัมภาระนะฮะขนาดแบตเนี่ยก็ขนาด 1.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะผมไม่ได้ใหญ่มากนะฮะเป็นแค่เอาไว้ทำให้มอเตอร์ไฟฟ้ามันทำงานได้นะผมแล้วก็ขับในโหมด EV นะผมขับในโหมด EV ได้ในระยะสั้นๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นขนาดของแบตเตอรี่นะครับผมพื้นที่การเก็บของมีให้ประมาณนี้นะผมเนี่ยประมาณแขนผมเนี่ยช่วงแขนนะครับ ประมาณนี้นะผมความลึกนะแต่ถ้าความสูง ก็สูงแค่ศอกเดียวนะครับผมด้านล่าง มีชุดเติมลมไฟฟ้าไม่มียางอะไหล่นะครับผมเป็นชุดเติมลมไฟฟ้าและไม่มียางอะไหล่นะผมอันนี้แจ้งเป็นข้อมูลเลยนะผมท่านใดที่ สนใจและต้องเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆแนะนำ ซื้อยางอะไหล่ติดรถเอาไว้อาจจะมีพื้นที่การวางของน้อยแต่ก็แนะนำว่าพกยางอะไหล่ติดรถเอาไว้อุ่นใจสบายใจกว่านะผมหรือว่าถ้าไม่ต้องการพกยางอะไหล่ก็มีเบอร์สำหรับรถสไลด์ยานแม่เอาไว้ก็ดีนะครับผมอ่ะด้านข้างด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาสภาพสวยๆสีสันนี่อย่างที่บอกเก็บงานเก็บสีให้แล้วเหลือที่ว่าเอาไปเคลือบน้ำยานะผมเอาไปขัดเคลือบเงาให้มันเงาฉ่ำกว่านี้นะผมนี่ Honda Lane Watch อยู่ทางด้านซ้ายนะ นะผมกล้องมองภาพด้านซ้ายนะผมมุมอับสายตาเนาะโอเคนะสำหรับภายนอกนะครับผมถือว่าสวยนะสภาพดีมากๆทีนี้ตามมาดูด้านในนะครับตามมาดูด้านในนะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ตากล้องก่อน นี่นะฮะ ขอเก็บเอกสารนิดนึง มา นี่ฮะภายในก็จะเป็นภายในที่เป็นเบาะหนังสีเบรด นะครับผมเป็นสีเบรดปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับในส่วนของคนขับก็สามารถที่จะปรับดันหลังได้นะฮะมีสวิตช์ปรับดันหลังตรงนี้ เป็นเบาะปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับมี memory จดจำตำแหน่งของเบาะ2ตำแหน่งที่แผงประตูนะครับสภาพเบาะโดยรวมเนี่ยสวยๆเลยนะเป็นเบาะหนังสวยๆสีครีมสีเบรดแบบนี้นะผมแล้วก็เป็นเบาะที่เจาะรูนะครับผมทำให้มันหรูหราทำให้มันดูน่านั่งนะครับผมการนั่งโดยสารการนั่งขับขี่ ขับอยู่ในเกณฑ์แบบค่อนข้างที่จะนั่งสบายนะผมนั่งแล้วผ่อนคลายไม่ได้บีบรัดกระชับอะไรมากนะผมอันนี้ก็คือเป็นเบาะที่ออกแบบมาให้แบบใช้งานทั่วไปไม่ได้เน้นสปอร์ตเน้นซิ่งอะไรนะครับผมนี่นะคือเบาะนะผมสภาพสวยนะปีกเบาะไม่มีล้มไม่มียับไม่มีแตกอะไรพวกนี้เลย สภาพถือว่าโอเคมากๆนะแผงประตูนะครับ แผงประตูก็จะมี ปุ่มจดจำตำแหน่งนะครับผม2ตำแหน่งนี่สามารถเซตได้มือจับเป็นโครเมียมนะฮะสวิตช์กระจกเป็นสีดำนะผมกระจกคนขับขึ้นลงอัตโนมัติส่วนอีก3บานไม่ใช่อีก3บานเป็นแบบแมนนวลต้องกดค้างนะผมที่วางแขนที่แผงประตูก็บุนุ่มมานะครับผมนี่เป็นบุนุ่มมานะผมบุนุ่มมานี่เป็นพลาสติกแข็งนี่ก็เป็นพลาสติกแข็งนะครับผมมีแค่โซนตรงนี้ที่เป็นบุนุ่มนะฮะมีแค่นี้นะทีนี้พวงมาลัย ในส่วนของพวงมาลัยนะผมเป็นพวงมาลัย4ก้านตกแต่งด้วยลายไม้ด้านบนนะครับหุ้มด้วยหนังด้านล่าง นะมี cruise control นะผมสำหรับการควบคุมความเร็วนะครับแต่ไม่มีในส่วนของระบบเบรกตามรถคันหน้าควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนู่นนี่นั่นแบบตัวท็อปอันนี้ไม่มีนะผมเป็น cruise control ธรรมดานะผมมีปุ่มเอาไว้ดู ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถต่างๆนะผมที่หน้าปัดเรือนไมล์นะฮะก็สามารถที่จะกดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะดูข้อมูลที่หน้าจอด้านบนนะก็สามารถที่จะเรียกดูชุดข้อมูลต่างๆได้อัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนู่นนี่นั่น กดได้นะผมทางด้านซ้ายนะครับเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเล่นนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนู่นนี่นั่นรับสายโทรศัพท์อันนี้เข้าใจกันง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมจะประมาณนี้ทีนี้ก้านไฟทางด้านขวาเนี่ย ไฟหน้าเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับเปิดปิดอัตโนมัตินะแล้วก็ตรงหัวก้านตรงนี้นะครับจะมีเปิด Honda Lane Watch นะครับผมนี่นะอยู่ทางด้านนี้นะครับผม กดเข้าไปปุ๊บ Honda Lane Watch ทำงานนะครับผมที่จอตรงกลางด้านบน นี่นะเวลาไม่ใช้เราก็กดอีกทีจอก็ดับนะอันนี้คือวิธีการใช้งานง่ายๆนะผมง่ายๆไม่มีอะไรยากนะพวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้านะผมเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเป็นผ่อนแรงไฟฟ้านะผมก็หน่วงน้ำหนักตามความเร็วด้วยนะตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะผมทางด้านขวาก็จะมี Econ ปุ่มสีเขียวๆนะผมแล้วก็มีรูปใบไม้นะฮะเน้นประหยัดน้ำมันนะผมถ้าเรากดใช้งานนะแล้วก็มีระบบ VSA นะผมปิดได้เปิดได้ระบบแจ้งเตือนผู้คนที่อยู่นอกรถนะด้วยความเร็วต่ำนะเวลาเราขับคันๆนะแล้วเราเผลอแบบว่า ไม่ได้มองทางนะผมมันจะมีเสียงแจ้งเตือนคนรอบนอกให้ด้วยนะดีมากๆเลยนะครับผมนะเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนที่อยู่รอบตัวรถเรานะครับผมทีนี้ตรงกลางกันบ้างนะ ในส่วนตรงกลางนะผมจะมีจอ2ชั้นนะฮะด้านบนเป็นจอแสดงข้อมูลกล้องมองหลัง กล้องด้านข้างนะผมชื่อเพลงต่างๆนานาอยู่ทางด้านบนนะผมส่วนจอด้านล่างเป็นจอเอาไว้ควบคุมนะฮะหรือเลือกโหมดต่างๆเลือกเมนูต่างๆนะผมจะแยกออกจากกันนะครับผมทำงานไม่เหมือนกันด้านบนแสดงข้อมูลนะสัมผัสไม่ได้ส่วนจอด้านล่างสัมผัสได้เอาไว้ควบคุมเปลี่ยนเมนูต่างๆรองรับในส่วนของ Apple CarPlay นะฮะเสียบสาย USB ที่ช่อง USB แล้วเสียบเข้าตูด iPhone ก็ใช้งานทันทีได้เลยนะผมสำหรับ Apple CarPlay นะฮะลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของระบบ เครื่องปรับอากาศแบบ Dual Zone นะครับแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาจากกันแยกจากกันนะครับผมด้านซ้าย 19 ด้านขวา 25 แล้วก็แล้วแต่เราปรับนะครับผมเป็นแบบอัตโนมัติลงมาอีก จะเป็นช่องใส่ของ นี่นะครับเป็นช่องใส่ของนะฮะก็จะมีด้านบน USB เอาไว้เชื่อมต่อ Apple CarPlay อย่างที่บอกนะครับลงมาด้านล่างก็จะมีปลั๊ก outlet นะฮะเอาไว้เสียบหัวแปลงนะครับเสียบหัวแปลงไว้ชาร์จแบตติดกล้องหน้ารถต่างๆนานาก็แล้วแต่เราจะใช้งานนะครับผมถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของคันเกียร์นะครับผมเป็นหัวเกียร์หนังนะตกแต่งด้วยโครเมียมสวยงามฐานเกียร์เป็นสีดำเงานะครับเป็นเกียร์ eCVT เป็นเกียร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม eCVT ด้านขวาคือโหมด EV ขับใช้งานในส่วนของโหมดไฟฟ้าได้นะครับผมเพราะว่าคันนี้เนี่ยมันสามารถเก็บประจุไฟเก็บเอาไว้เพื่อเอาไว้ใช้โหมด EV สามารถทำได้นะผมและทางด้านซ้ายเป็นม่านไฟฟ้า ม่านด้านหลังนะปรับไฟฟ้านะผมก็ควบคุมได้จากตรงนี้เลยลงมาอีกที่ด้านล่างเกียร์ก็จะมีคำว่าสปอร์ตนะผมจะมีในเฉพาะรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะไอ้ปุ่มนี้นะผมสปอร์ตก็คือตามชื่อเลยสปอร์ตคือการปรับเป็นโหมดสปอร์ตเพราะว่า Accord เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฮบริด iMMD นะเป็นไฮบริดแบบสปอร์ตเน้นการขับขี่ที่สนุกสนานนะผมเน้น ประสิทธิภาพสมรรถนะของเครื่องยนต์ตัวรถนะครับผมจะไม่ได้เน้นประหยัดเหมือน Toyota จะเน้นความเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าความประหยัดน้ำมันอะไรพวกนี้แต่ Honda ไม่ใช่นะผม Honda เน้นขับสนุกนะฮะแล้วก็มีที่พักโครงพักแขนที่วางแก้วน้ำต่างๆนานามีให้ครบหมดนะผมมาดูด้านหลังกันต่อ ในส่วนของด้านหลังนะครับพื้นที่การนั่งโดยสารกว้างขวางนั่งสบาย มีม่านบังแดดด้านหลังอย่างที่บอกนะฮะแล้วก็มีม่านด้านข้างที่แผงประตูด้วยนะครับผมม่านด้านข้างอยู่ทางด้านนี้นะครับผมเป็นแบบใช้มือดึงนะมีขอล็อกด้านบนนะก็บังแดดบังสายตาจากบุคคลภายนอกได้นะครับมีที่วางแขนนู่นนี่นั่นนะผมมีช่องแอร์ด้านหลังคือมาตรฐานของรถไซส์ D segment นะฮะ นั่งสบายหายห่วงนะครับผมในราคา 820,000 บาทนะครับผมคุณได้ ตัวรถที่มีขนาดใหญ่ อุปกรณ์ความสะดวกสบายเยอะนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆสำหรับเจ้า Honda Accord คันนี้นะผมทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันต่อดีกว่า ไหนๆเราก็ดูภายในภายนอกไปแล้วเนาะ สภาพก็ตามที่เห็นนะฮะเรามาดูเครื่องยนต์นะครับผม เดี๋ยวเปิดฝาโปร่งครับนี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์ ไฮบริดนะผมเขาเขียนอยู่หน้าเครื่องเลย Earth Dream Technology Hybrid นะเป็นเทคโนโลยีรักโลกโลกในฝันนะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 2.0 ลิตรเบนซินนะครับผมพละกำลังรวมระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานรวมกันเนี่ย ถ้าเป็นรุ่น Minor Change จะอยู่ที่ 215 แรงม้านะผมแต่ถ้าเป็นรุ่นก่อน Minor Change นะรุ่นก่อน Minor Change พละกำลังอยู่ที่ 199 แรงม้านะครับผมจะต่างกันอยู่ 16 ตัวนะครับผมสำหรับแรงม้ารุ่นก่อน Change กับรุ่น Minor Change นะผม ก็จะประมาณนี้ การบริโภคน้ำมันนะผม Honda Accord อาจจะทำได้ไม่ดีมากนะฮะขับใช้งานแบบบ้านๆเลยนะเอาแบบบ้านๆเลยนะครับผม บริโภคน้ำมันอยู่ที่ 14 ถึง 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะถึงจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะก็อย่างที่ผมบอกเน้นขับสนุกเน้นประสิทธิภาพเน้นรีดพละกำลัง ประหยัดไม่มากนะครับผม 14 ถึง 16 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าคุณขับแบบว่าหวานเย็นหวานฉ่ำ ขับแบบชิลๆเลยกด Econ Mode นะอาจจะประหยัดกว่านี้ อาจจะประหยัดกว่านี้นะผมก็อาจจะแตะๆเกือบ 20 อะไรประมาณนั้นนะผมแต่ก็โอเคนะได้ขับแบบซิ่งซ่าได้หรือว่าจะขับแบบเลื่อยเปื่อยก็ได้นะผมไม่ว่ากันเนาะทีนี้ ในส่วนของโครงสร้างนะผมคันนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปเลยมันมีเก็บสีมานะผม มีร่องรอยของการแกะฝากระโปรงเพื่อเอาไปทำสีนะผมแต่ด้านในนะฮะสภาพยังสวยอยู่นะผมเดิมๆไม่มีการชนหนักอะไรพวกนี้นะผมสติกเกอร์บาร์โค้ดยังอยู่ตามอก ก็ยังอยู่นะผมยังมีรอยชอล์กขีด QC อยู่เลยนะผมยังอยู่นะ ฝากระโปรงเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมมีการแกะถอดเอาไปทำสีภายนอกนะครับผมโครงสร้างด้านใน แก้มด้านข้างไม่เคยถอดไม่เคยแกะและวิธีการดูสำหรับ Honda Accord นะครับผม ดูยังไงล่ะมันติดไอ้นี่ไม่ยากสไลด์ออกด้านข้างคุณก็จะเห็นหัวน็อตแล้วนะครับผมแก้มด้านข้างสภาพสวยๆวิธีการเก็บสไลด์กลับที่เดิม นะนี่คือการเก็บนะครับนี่คือวิธีการดูแก้มด้านข้างคานด้านหน้าสวยๆเดิมๆนะครับผมไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังนะครับผมสภาพสวยเลยคันนี้นะฮะด้านท้ายด้านข้างสวยไม่แพ้ด้านหน้านะครับผมก็เดิมๆนะครับผมถ้าไม่มั่นใจมาดูคันจริง นะครับ แนะนำว่ามาดูคันจริง มาทดลองขับ มาลองสัมผัส มาลองนั่ง มาลองใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะผมแล้วค่อยตัดสินใจนะบอกเลยว่าคันนี้คุณมาดูคุณไม่ผิดหวังหรอกนะคุณจะไม่เสียเวลาหรอก ไม่เสียเวลาชีวิตคุณแน่นอนนะไม่ใช่มาดูแล้วโอ้รถไม่เป็นอย่างที่พูดเลยนะผมอันนั้นจะเสียเวลาชีวิตนะผมแต่คันนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าสภาพเขาสวย สภาพเขาสวย คุณสนใจคุณมาดู รับรองว่าติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอน และจัดไฟแนนซ์ไม่ยากด้วย Honda จัดไฟแนนซ์ไม่ยากนะผมใช้เงินดาวน์ไม่เยอะนะท่านใดที่สนใจโทรมาได้นะผมที่เบอร์เดิม 090-101-1019 นะครับผมย้ำอีกทีนะ 090-101-1019 นะครับผมหรือจะมาชมรถที่สาขาราชพฤกษ์ก็ได้นะผมตั้งอยู่ริมถนนราชพฤกษ์เลย ก่อนจะถึง BTS บางหว้าฝั่งขาเข้านะครับ ก็ search Google Map 54 นิวัฒน์สาขาราชพฤกษ์นะผมก็วิ่งมาได้เลยตาม Google Map ไม่มีหลงแน่นอนนะครับผม และคันนี้ Honda Accord 2.0 Hybrid ปี 2017 จดทะเบียน 2018 เลขไมล์ 118,000 กิโลนะผม ในส่วนของราคาค่าตัวก็ 820,000 บาทนะครับผมก็ฝากไว้พิจารณา 1 คันละกันนะผมสำหรับวันนี้ผมก๊อฟ54วัฒน์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ และพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com